ห้ามมองข้ามโดยเด็ดขาดกับ สิบ ประโยชน์ของมะขามที่กินได้แล้วมีประโยชน์เพียบ สวัสดีครับ มะขามถือได้ว่าเป็นผลไม้ของประเทศไทยที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายครับ ซึ่งนิยมรับประทานเป็นอย่างมาก และมีประโยชน์ สิบ ประการดังต่อไปนี้ ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ หนึ่ง ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ทำให้คุณขับถ่ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สอง มีส่วนช่วยทางอ้อม ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องไอและระคายคอ รวมไปถึงช่วยขับเสมหะ สาม มีส่วนช่วยที่ดีในการบำรุงสุขภาพ เหงือกและฟันให้แข็งแรง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องเลือดออกตามไรฟัน อันนี้จะทุเลาลงอย่างแน่นอน สี่ มีส่วนช่วยบำรุงกระดูก ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ห้า ช่วยขับลม ถ้าหากคุณมีอาการกรดไหลย้อนหรือมีอาการผายลมบ่อย ขอแนะนำให้รับประทานมะขามนะครับ จะช่วยกำจัดปัญหาเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี หก มีส่วนช่วยทางอ้อมในการทำความสะอาดลำไส้ สำหรับใครที่ขับถ่ายลำบาก อยากจะทำความสะอาดลำไส้โดยแบบธรรมชาติ ก็ขอให้รับประทานมะขามเป็นประจำนะครับ จะช่วยระบายท้อง ดีท็อกซ์ลำไส้ ทำให้คุณสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น เจ็ด มีส่วนช่วยทางอ้อมในการช่วยแก้ปัญหาท้องเสีย ผู้ที่ปรับสมดุลเรื่องกระเพาะอาหารไม่ได้ แล้วก็ขอแนะนำให้รับประทานมะขามเป็นประจำครับ มันจะสามารถช่วยให้สมดุลในร่างกายของคุณนั้นปรับตัวได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แปด มีส่วนช่วยในการรักษาปัญหาสุขภาพ ถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องแผลและจุดด่างดำเป็นประจำ และแล้วก็ขอแนะนำให้รับประทานมะขามนะครับ จะมีส่วนช่วยดูแลทางอ้อม และการบำรุงเม็ดเลือด ทำให้คุณสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เก้า มีส่วนช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพโดยรวม และขอแนะนำให้คุณรับประทานเกี่ยวกับมะขามให้เป็นประจำ เพราะว่ามันจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงครับ สามารถช่วยดูแลสุขภาพของคุณได้เป็นอย่างดี ประโยชน์อย่างที่สิบ อย่างสุดท้ายครับ มะขามนั้นมีส่วนช่วยกระตุ้นผลัดเซลล์ผิวเก่า และกระตุ้นการเกิดเซลล์ผิวใหม่ ซึ่งจะทำให้ผิวของคุณนั้นขาวเร็วมากยิ่งขึ้น เมื่อรับประทานมะขามเป็นประจำครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไป อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ ผู้สนับสนุนรายการ
ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิบายณเดชน์
เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า
เมนูและไส้ทาโกยากิครับ สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ